เต็มก่อนยังไม่เต็มเลย
ไม่ลองเขานี้ก็
ไปอยู่เพื่อนมัน
เชื่อ
ยอมรับ
อ้าวนี่ครับบรรยากาศที่ทะเลของเรา
เอาไว้ บอกคุณน้องไปไหนไป
อยู่ชิบะครับผมทะเลเอชิบะครับผม
วัน ไป ยก ยกสวรรค์
นี่คือตั้งวงครับตั้งวงกันอยู
บาน่ กับหัวใจ อยากบอกคนดีว่าพี่พี่สองรักน้องปีหนึ่งจังเลยสองงามสามเชยโปรดฉันเลยถ้าว่าพี่จีบ มันก็อยู่ใกล้สหรัฐเนาะ อยากบอกคนดีต่อไปนี้ถึงใคร ดีก็คงไม่ตายเพราะว่าหัวใจ
เออลิ้นนี่คืนนี่เลย เฮ้ยลิ้นหลายคนหลาย
ไว้ให้ น้องคนเดียว
เอ้าโอ้ย นี่โซเฟอร์ครับโซเฟอร์นอนข้างๆ
เสาร์พรุ่งนี้
ไม่เยอะ
ทีมประเทศเนี่ย พรุ่งนี้กับวันมะรืน
อันนี้ตัวผมเองครับหรือว่าสุภาชัยคนหล่อคนโก้
ผมไม่ชอบดอกแบบนี้นะคนเยอะๆนี่ดีกว่าชอบคนเงียบ
ว่าไอ้ตัว ผมจะเลี้ยงผมที่ว่าหอยแกนนะครับตรงผมเนี่ย
ว่า
อันนี้นะครับทะเล
แต่อยากเดินของที่อยู่สูงยังไงต้องขอลองดูสักที ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ยังไง
นั่งสูงก็ดูเนี่ยหรอวะ
ไม่
นั่งสูงเนี่ย
ได้ ลอง
รักสูงแต่ว่า
แต่ต้อง รักมันสั่งให้ฉัน
โอ้โหโตโน่ครับ โตโน่จะร้องเพลงอะไรบิ๊กแอด
ไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
เชื่อ
ไม่ว่ายังไงก็ลอง
เชื่อ
อาบน้ำกัน
สัก ก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ
ไปยังไปโดนน้ำไป
จะเกียกตะกายสักเพียงใด
เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ก็ดี ไปจากฉั
ไอ้ยาออกกล้องแล้ว
น ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงมีวัน ต่อย
มันขึ้นมาเลยนอนตอนไหนกันมันขึ้น เขายิ้มเลยนอนหนีจากเลย ไปก้อนมูเลยว่ะ โอม เปิด โอมแล้วพานอน เขายิ้มมีดจับเลย
นี่คือทะเลชิบะครับ ไม่รู้ว่าความหมายชิบะเป็นไง แต่เรียกว่าชิบะ
ไปไปไป
เดินทางมาประมาณครึ่งวัน
ไปแล้ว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 
เดินทางจนลืมครับลืมว่าไปที่ไหน
นี่นี่เกี่ยวมา ตาม ตาม ไป ตามมา โอ้ย
แนวใด
รถเล่นน้ำแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย พูด
เอาเอาเอากล้องตัวนั้นให้นะ
โอ้
โอ้ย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 คนตื่นสวย
ว่าที่ได้ว่าที่ได้พาไปสวดเหรอ
อ้าว
โอแมนเพราะศรีสะเกษตัวเนี่ยเอาสร้างไปดึงเอา
โมงเนี่ยเก้าโมงเหรอ
พาไปสวด
เอาน้ำเท
ทำไมเช้าจังเนาะ
ไอ้ซ้ายลงเด้อ พยายามอยู่มือซ้ายแล้วมันนะสไลด์มันมันจะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ใส่ลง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 
ต่อมันแตก
สอง
เอาใจเอา
ไปเรื่อยเอากล้องเอาเอาตัวตั้งมาตั้งไป
ยัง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  วิดีโอ
ตั้งไว้ตั้งซองมานี่เลย
วิดีโออยู่
ยังก็ได้มีซื้อ
ได้ไปเรื่อยเลย อ่าตัวตั้งมา
ตาแดงเลย
ตั้งวาง